สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับแนะนำตัวนิดหนึ่ง
Gunner ณัฐสกรรจ์ชัยโรจน์ รับบทเป็นทันครับ
ไนซ์บริจำสัตว์ครับในเรื่องรับบทเป็นคีนครับ
เป็นซีรีส์ทั้งเรื่องแรกของทั้งคู่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมเป็นเรื่องแรกใช่
ตื่นเต้นวะ ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ
อืม อันนี้ก็คือตอนนี้ดำเนินมาใกล้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะใกล้จะปิดกล้องยัง
ตอนนี้ก็เกือบ 80%แล้วครับ
ใช่ครับถ่ายไปประมาณ27คิว
อืม
ใช่เรามีประมาณ30กว่าคิว
ใช่ 34คิวครับ
ใช่แล้วก็โอ้ดำเนินมาเรื่อยจนถึงตอนเนี้ยเหนื่อยปะเหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะสนุก
เออสนุกดีครับ
แต่แบบรู้สึกใจหายมากแบบว่าเดือนนี้มันแบบจะถ่ายจบแล้วอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเราต้องถ่ายจบภายใน เดือนเมษาเพราะว่าเพื่อที่เราจะได้ไป
เมษา
on วันที่16พฤษภาได้ครับผม
ก่อนหน้านี้คือถ่ายกันมากี่เดือนแล้วครับตั้งแต่เริ่มแรก
โอ้จริงๆเราถ่ายกันมา2 เดือนแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ประมาณ2 เดือนแล้ว
ครับลุยกันมาเรื่อยๆครับอาทิตย์ใช่อาทิตย์ละ3
ทุกอาทิตย์เลย
วันบ้าง4 วันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
Gunner น่าจะเหนื่อยกว่าไหมครับต้องต่อยมวย
ก็ถ้าพูดถึงความเหนื่อยอะกันว่าทุกคนอ่ะเหนื่อยเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่นายเขาก็จะทางฝั่งของ
ใช่ด้วย
acting อะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
ใช่ผม พวกดราม่าพวกแบบว่าใช้สิ่งอารมณ์อะไรเงี้ยเสียจะเป็นผมก็พวกบูอะไรเงี้ยก็จะเป็น
อืมใช่ แอคชั่นก็จะมาเป็น Gunner มากกว่า
ใช่
ครับ
ในเสียน้ำตาไปเยอะไหมครับเรื่องนี้
คือตอนแรกอ่ะพวกพี่ๆเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยตัวละครคีนเป็นคนที่ร้องไห้ยากเอ้ยยากมากอะไรเงี้ยแต่ว่า พอแบบมาลองอ่านบทดีๆแล้วอะรู้สึกว่า ตัวละครมนุษย์อะต้องร้องไห้แหละถ้ามันเจอเรื่องหนักๆอะไรเงี้ยแล้วพอแบบพอได้เล่นไปแบบ
ใช่ใช่
ถ่ายมาประมาณ27คิวน่าร้องไห้ไปประมาณ20 กว่า
เยอะมากนะ
เยอะมากแบบพอแบบคือเนื้อเรื่องมันแบบเข้มข้นแล้วก็ดราม่าสุดๆอะไรเงี้ยแบบว่าบางสิ่งที่ตัวละครคีนเจอมันทำให้แบบ ข้างในมันแบบ ร้องไห้ออกมาเออมันแบบ
ใช่แต่ก็ชื่นชมพี่คีนนะครับเพราะว่าคีนเขาก็ รู้สึกว่ามีความเป็นตัวละครของคีนเนี่ยมากขึ้นหลังจากที่สังเกตนะกันรู้สึกว่าตั้งแต่คิวแรกจนถึงคิวหลังๆอ่ะรู้สึกว่าความเป็นคีนเนี่ยมันเริ่มเข้าไปอยู่ในตัวพี่ไนท์แบบมากขึ้นเรื่อยๆทุกคิวทุกคิวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การแสดงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว กันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน flow มัน take เดียวผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบชื่นชมพี่คีนตรงนี้
เฮ้ย ขอบคุณครับขอบ
ส่วนเรานี่บู๊อย่างเดียวเลยหรือมีดราม่าน้ำตาเขาบ้างไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นบูครับแล้วก็จะมีดราม่าบ้างครับผมก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรื่อง กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีทะเลาะมีอะไรกันปกติครับ
ครับ
ครับผม ไม่ถามไม่ได้เลยแล้วแบบ NC <laughs> คือฉาก
โอ้ก็
love scene เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ จริงๆ NC ก็ดุเดือดพอสมควรครับ
ใช่แบบ
แต่ว่านอกเหนือจาก NC อ่ะอยากให้ทุกคนโฟกัสที่เนื้อเรื่องมากกว่าเพราะว่าเนื้อเรื่องของ
อืม
Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจอ่ะมันเข้มข้นมากๆมัน
อืม
มีแบบ การหลอกคนดูว่าเหตุการณ์มันจะเป็นไปในทางนี้แต่ว่ามันกลับ ไปเป็นอีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้คนดูอ่ะติดตามตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายเพราะว่ามันเกิดการพลิกล็อกกันได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ
มีลูกเล่นของบทเนาะ
ใช่ครับทีมเขียนบทอ่ะเก่งมาก
ใช่ใช่ครับ เก่งมากๆแบบว่าหักมุมแล้วหักมุมอีกอะไรเงี้ยชอบมากๆครับใช่ครับ
ๆใช่ครับ เหมือนที่วันนี้เรามาต่อยมวยที่
อืม
สนามมวยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จริงๆเนี่ยเรามีการ ถ่ายทำที่สนามมวยอื่นๆเนี่ยมาก่อนแล้ว
มาก่อนแล้ว
ใช่ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอการที่ เหมือนนักแสดงอ่ะขึ้นชกเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการเดินทาง
ขึ้นการขึ้นชก ของตัวละคร
ของตัวละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือสำหรับผมผมรู้สึกว่าแต่ละแมตช์อ่ะมันแบบส่งผลต่อตัวละครทุกตัวละครเลยว่าแบบตัวละครนี้เจอเหตุการณ์นี้นี้นี้อะไรเงี้ยหลังขึ้นชกหลังชกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการขึ้นชกแต่ละครั้งอ่ะมันสำคัญสำหรับตัวละครนั้นมากๆเลยเนี่ยอืม
ความรู้สึกวันนี้ครับพูดกันคนละสั้นๆก็ได้เนอะเดี๋ยวหลายคำถาม
ครับได้ครับ
ได้มาถ่ายทำในเรียกว่าถึงจะใหม่แต่เป็นสนามมวยอันดับถ้าจะอันดับหนึ่งของประเทศเลย
ครับ
รู้สึกไงบ้างเอานักมวยก่อนฮะ
ก็อันนี้เป็นครั้งแรก ของทุกคนที่มาถ่ายทำที่สนามมวยที่นี่ครับ
เนี่ยลุมพินีนะ
ก็
ทีนี้
ครับผมตื่นเต้น ตื่นเต้นทุกคิวแต่คิวเนี้ยจะตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าสนามมวยอ่ะใหญ่มาก
อืม ใหญ่มาก
คือกว้างมากแล้วก็ ไอซีนที่มีการเตะต่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่เหมือนกับที่เราเคยถ่ายมาก่อนหน้านี้
อืม อืม
ครับผมแล้วก็เป็นซีนที่ต้องบอกว่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของ ตัวนักแสดงอย่างเช่นทันกับพี่ไต้ฝุ่นเนี่ย
อื
พอต่อยกันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความคิดไปอีกแบบหนึ่ง
ม
อืม
ครับแล้วเราเป็นหน่วยเชียร์แต่รู้สึกไงบ้าง
ก็ คือผมเป็นหน่วยเชียร์ทุกๆแมตช์อยู่แล้วอะไรเงี้ยสำหรับผมรู้สึกว่าการที่มาถ่ายที่นี่รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเราทำซีรีส์เกี่ยวกับมวยไทยเนาะแล้วก็ผมได้ยินสนามมวยลุมพินีเนี่ยมานานมากแบบว่าขับรถผ่านแต่ไม่เคยได้เข้ามาเลยแล้ววันนี้แบบเข้ามารู้สึกว่าแบบ ชอบมากแบบเข้าไปในสนามแล้วแบบสนามใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีแบบข้อมูลแม่ไม้มวยไทยนู่นนี่นั่นหอเกียรติยศว่าคนไหนเคยชกนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยรู้สึกว่า เออแบบเหมือนเราเสพ สิ่งนี้จริงๆอะไรเงี้ยแบบรู้สึกอินมากๆแล้วเราพอเห็น
อืม
ตัวพระเอกต่อยอยู่บนเวทีอะเรารู้สึกว่าเรากำลังเชียร์เขาแข่งกันอยู่จริงๆอะไรเงี้ยแบบว่าชอบมากๆครับใช่ครับ
ครับ
กับการได้ร่วมงานแล้วก็เป็นเกียรติกับน้องนี่คือร่วมงานกับพี่สามารถพยัคฆ์อรุณ
ครับผม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่เขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ พี่สามารถก็ตอนที่มีการต่อยมวยครับก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับแบบเรื่องต่อยอะไรเงี้ยให้คำแนะนำว่าเออต่อยแบบนี้ถูกต้องไหม
อืม
การออกหมัดแบบเนี้ยแบบว่าถูกต้องตามหลักของมวยไทยหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องเนี้ยครับเป็นเรื่องที่เผยแพร่หรือว่าถ่ายทอดวัฒนธรรมการต่อยมวยไทยครับ
อืม ใช่แล้วก็พี่สามารถเนี่ยเขามีประสบการณ์ทางด้านมวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันทำให้แบบมันโฟล์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องแบบพวก
ใช่ใช่
acting drama อะไรเงี้ยผมก็มีโอกาสได้เล่นกับพี่สามารถแล้วก็รู้สึกว่า ช่วยกันแบบส่งอารมณ์ได้ดีเรารู้สึกว่าแบบเราอินกับตัวละครนั้นจริงๆนะครับใช่
เรียกว่าได้ประสบการณ์ที่ดีแกเป็นพระเอกตุ๊กตาทองเลยนะลูก
ครับ
เป็นทั้งนักร้องด้วยนักมวยด้วยทุกอย่างเลย
ครับใช่
ได้ดูดวิชาจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
ใช
ใช่ครับเป็นเกียรติ
แล้วก็ยังมีพี่ตั๊ก
เป็นเกียรติมาก
มากๆแล้วก็เป็นเรื่องแรกของเราสองคนด้วยโห
ใช่ แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงที่เป็นรุ่นใหญ่หลาย
พี่
ใช่ครับ
คนอะไรเงี้ย
อืม
นอกจากพี่สามารถก็มีนักแสดงรุ่นใหญ่อีกหลายคนมากๆที่ไม่ได้เอ่ยถึง
พี่ตั๊กพี่หนึ่งเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกันไหมได้ร่วมเข้าซีนกันไหมครับ
โอ้เข้าซีนกันบ่อยมาก
โอ้โห
พี่ตั๊กพี่หนึ่งเป็นยังไง
ก็ พี่ตั๊กแบบ
พี่ตั๊กอะคือแบบ
คือ
เป็นครูผมเลยก็ว่าได้คือแบบผมอะได้มีโอกาสได้เข้าร่วมซีนกับพี่ตั๊กอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ตั๊กก็จะแบบคอยให้คำแนะนำแบบเกี่ยวกับเออคีมแบบว่าหายใจแบบนี้นะมันจะช่วยให้แบบการแสดงเราดีขึ้นมันดู
ใช่
flow ขึ้นดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็คอยให้คำแนะนำแล้วก็แบบเล่าประสบการณ์ว่าเออแบบฉากนี้นี้นี้อะถ้าเราทำแบบนี้มันจะโอเคกว่าเขาพี่เขาก็ใช้ประสบการณ์ที่เขามีอะมาช่วยสอนเราให้เราแบบ เหมือนได้ทักษะมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ครับ
ครับ ใช่แล้วก็เป็นเด็กก็น้อมรับคำสอนเอาไว้ครับผม
ใช่เพราะว่า รู้สึกว่าเอามาใช้แล้วแบบมันดีมากจริง
ใช่ครับ
ครับผมสรุปคือเรื่องนี้คือเป็นทั้งมวยสากลและมวยไทยด้วยป่ะฮะหรือเป็นมวยไทย
หลักๆเป็นมวยไทยเลยครับมวยไทยแบบ100%เลยครับผม
ๆใช่ครับ
เรื่องอื่นเนี่ยอาจจะเป็นมวยสากลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องเนี้ยเรามีการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องเกี่ยวกับมวยไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เรื่องวัฒนธรรมของมวยการรำการประเพณีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ เราก็มีการลำมวยด้วยต่อยมวยไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณพระเอกเนอร์ต้อง ไปกี่ชั่วโมงครับก่อนได้ถ่ายทำจริง
โอ้กันเรียนไปเกือบ2 เดือนนะครับ
โอ
ใช่
พี่นายเขาก็ได้ไปนั่งเฝ้ากันเรียน
้
คือ
มวยไทยด้วยนะ
ผมอยากรู้ว่าเออเวลาเขาไปเรียนอะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอุ้ยครูสอนดีมากแล้วก็แบบว่าเฮ้ย
ครับ
Gunner ดูแบบตั้งใจเรียนมากๆอะไรเงี้ยอืม
อืม
ใช่ดูแบบทุ่มทุนสุดยอด
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คาดหวังไงบ้างในตอนนี้ที่แบบต้องเรียกว่าประเทศเราประเทศไทยเนี่ยเป็น number one เรื่องซีรีส์วายซีรีส์ยูริ
อืม
แล้วเรื่องนี้ก็จะเหมือนเป็นผลักดันซอฟต์พาวเวอร์มวยไทย ซึ่งทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วแบบ
ครับ
ตีคู่ไปกับ ซีรีส์วายด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆอ่ะตลาดของซีรีส์วายในประเทศไทยอ่ะถือว่าช่วงเนี้ยกำลังบูมมากๆครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติว่ามีเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อะไรเนี่ยที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นไทยให้กับคนทั้งโลกเนี่ยได้เห็นเนี่ยกันเชื่อว่ามันจะสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศไทยเนี่ยมันจะทำรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
อืม ใช่แล้วก็แบบว่าคือช่วงเนี้ยซีรีส์วายอ่ะคือ worldwide มากๆทั้งแบบ พวกประเทศอาเซียนยุโรปเนี่ยนะก็แบบดูซีรีส์วายของไทยด้วยแล้วก็
อเมริกาใต้ด้วย
ใช่อเมริกาใต้ด้วยหลายๆที่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเรานำมวยไทยอะ
ใช่
ไปแบบว่าควบคู่กับซีรีส์วายอะเรารู้จักมวยไทยมากขึ้นอ่ะแบบว่าคนอาจจะอยากมาเรียนมวยไทยมากขึ้นว่าแบบอุ้ย่ถ้าเราเข้ามาที่ค่ายมวยเงี้ยแล้วแบบได้เห็นแบบเออเห็นท่าที่แบบทางเขาได้ใช้แล้วแบบลองมาแบบ
ใช ครับ
เรียนฝึกอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบสนุกอะไรเงี้ยใช่
อืม ใช่ครับแล้วก็
ครับ
อืม
นอกจากมวยไทยเนี่ย มันก็ยังจะมีพวก สิ่งที่มันเป็นด้านมืดของมวยไทยอีกด้วยทุกคนก็จะได้สัมผัสว่าเออเนี่ยด้านมืดของมวยมันเป็นรูปแบบไหนมีการพนันมีการลงขันกัน
อื ม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนก็จะ
อืม
หรือว่า
ได้เห็นด้านนี้ของมวยไทยด้วย
หรือว่าไม่แน่ใจว่ารวมไปถึงแบบ บางทีในเรื่องการปฏิบัติป้องกันตัวที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะ เด็ดขาดดุดันที่สุดในโลกสาขาหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
ไม่รู้ว่ามันจะแสดงถึงเขาจะนำเสนอถึงความแบบอันตรายหรือว่าอะไรด้วยหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะเพราะว่า
ก็จริงๆอ่ะมันเป็นเนื้อเรื่อง
ค่อนข้างจะ
ที่ดำเนินไปเรื่อยๆของตัวละครครับผม
อืม
ค่ะ
ซึ่งจากที่บอกก่อนหน้านี้ว่าทุกตัวละครเนี่ยมีความสำคัญหมด ทุกตัวละครเนี่ยเป็น
ใช่
keyword ในการดำเนินเรื่องมาจนถึง EP สุดท้ายดังนั้นเนี่ยการดำเนินเรื่องของเรื่องน็อกเอาท์หมัดน็อกล็อกหัวใจเนี่ยมันก็จะดำเนินไปพร้อมๆกับการต่อยมวย
อืม อืมใช่ครับ
ทั้งหมดนี่คือกี่ EP ครับ
ทั้งหมดมี
ทั้งหมด 12
12 บวก
EP
12
1บวก1ป่ะใช่ไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็เป็น
อาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นไปได้
มาตรฐานซีรีส์เนาะ
กระแสตอบรับดี
ใช่
ครับผมแล้วตอนนี้แบบแน่นอนเรามีแฟนคลับติดตามเยอะแยะและมีบ้านหลายบ้านหรือยังของสองคน
ก็ตอนนี้ก็
ก็พอมีบ้างแต่
ในโซเชียล
พอมีบ้าง
ว่าก็อยากจะอ้อนทุกคนนะครับผมพี่ๆแฟนคลับ
ช่วยว่าช่วยเอ็นดูคู่ของพวกเราด้วย
ใช่ฝากติดตามก็คือเป็นคู่ที่ทรหดมาก
เป็นคู่ที่แบบสู้ใช
ทั้ง acting action โอ้โหทุกอย่างเลยถือว่าเป็นหนังแอคชั่นดราม่าแบบดีๆเลยนี่เอง
่ ใช่ครับ
ครับแล้วใครพอจะอ้อนแฟนๆเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นได้บ้างไหมเอ่ย
โอเค
อ่ะพี่ไนท์ดีกว่า
โอเค โอเค
นิดหนึ่งนิดหนึ่งสั้นๆได้
อืม คุณ Gunner สนใจเป็นภาษาจีนไหมครับ
เออคือ ก็พูดได้สองภาษาครับ
โอเค
มีภาษากลางกับภาษาเหนือ
กันเนอร์น้อง Gunner เป็นคนเหนือเหรอครับ
เป็นคนเหนือครับ
คนเหนือ
คนที่ไหนครับ
อู้กับเมือง
อู้เหมือนกันครับ
คนคนที่ไหนคนจังหวัดไหน
คนลำปางครับ
อำเภอเมืองป่ะฮะ
อำเภองาวครับ
อ๋อเนี่ยเราเป็นภาษาเหนือก็ได้ก็ดีซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะ
อ๋อภาษาเหนือ
เออซัฟเฟอร์
ได้ใช่ไหมครับโอเคครับ
ได้ครับได้เลยครับ
ก็อยากจะฝากอันแฟนคลับนะครับผมแฟนๆทุกคนที่ติดตามเรื่องน็อกเอาท์มาน็อกหลอกใจนะครับแล้วก็คนที่ยังบอกฮู้ว่ามีซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะครับก็อยากจะให้มาติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นซีรีส์น้ำดีแห่งเรื่องหนึ่งนะครับของ
อืม นะ
WeTV Original ครับผม
ครับส่วนภาษาอังกฤษหน่อยไหมนิดนึง
อืมไม่เป็นไรดี <laughs> ผมไม่ได้เตรียมมา
<laughs> โอเคโอเค โอเคไม่เป็นไรโทษที
โอเคครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีเรื่องนี้เดี๋ยวเราก็ติดตามผลงานสองคนได้อีกน่าจะอีกหลายๆเรื่องเนาะ
เฮ้ยสาธุครับ
ครับผมก็ถ้าสมมติว่าเรื่องน็อกเอาท์มาน็อกล็อกหัวใจ
ฝาก
สำเร็จมากๆเนี่ยกันเชื่อว่าพี่ๆทีมงานเนี่ยน่าจะมีภาคสองต่อหรือว่าอาจจะมีแบบ
อุ้ย อ่า
เรื่องใหม่ให้เราสองคนเนี่ยได้แสดงอีกครับ
อืม
ใช่ครับ
ผม
ครับผมฝากIG
เออ
TikTok ของทั้งสองคนแล้วก็ฝากติดตาม ภาษากลางปกติด้วย
ครับผม ก็ของ Gunner นะครับผมฝาก IG ไว้ด้วยนะครับผม NATSAKN ครับ แล้วก็ TikTok NATSAKN นัสกันเหมือนกันครับ
ครับผม
ครับสำหรับผมนะครับ Instagram ก็ nice_ ครับ nice_boript ครับส่วน
ครับ
TikTok นะครับก็ fullmoon.nice ครับใช่ครับ
ครับผมสุดท้ายก็ฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับทาง VTV นะครับผมก็รับชมได้ทางแอปพลิเคชัน แล้วก็เว็บไซต์ VTV ได้เลยครับผม on air 16 สถานีครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับขออีกนิด
ปีใหม่เมืองนี่นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขหลาย ๆ นะครับผมเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็บ่ได้ลืมไปแอลหาคนเฒ่าที่บ้านด้วยนะครับผม
สอง
ครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ ก็ขอให้คนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาครับ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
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 ครับผม นี่อย่างนี้นะ อืม ขอบคุณครับ